สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง JC ข้าววิ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับเกี่ยวกับการทำสร้อยครับสร้อยแขวนพระคล้องคอครับเพื่อเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องรางของขลังได้นะครับ วันนี้เราก็มีเม็ดประคำนะครับที่ทำมาจากเขาควายเผือกครับเป็นงานที่เจียมือนะครับกลึงด้วยมือนะครับผมเราไม่ได้ใช้เครื่องกลึงนะครับเป็นงานที่เน้นงานมือนะครับเป็นงานปานี่นะครับน่าสวมใส่น่าใช้ครับ ก็เราก็ทำเป็นเม็ดประคำนับ15 มิล 12 มิล 10 มิลนะครับเพื่อมาแต่งสร้อยแต่ละเส้นนะครับ งานของเราครับเราไม่ได้ทำมาเป็นจำนวนมากครับทำเป็นเฉพาะเส้นนะครับ1เส้นสร้อย1เส้นแล้วก็จัดสร้างมาเฉพาะงานนั้นๆนะครับผมท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดตามขั้นตอนในการที่เราจะทำสร้อยเรียบร้อยแล้ว และอีกแบบหนึ่งก็เป็นงานแกะสลักครับที่แกะมาจากเขาควายเผือกเหมือนกันทำเป็นป้องเม็ดนะครับเป็นป้องเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เพื่อเอาไปร้อยประดับในสร้อยเพื่อแขวนพระทำเป็นสร้อยมงคลนะครับ งานเราเป็นงานปานี่นะครับผมงานมือเน้นงานมือนะครับเราไม่ค่อยใช้เครื่องกลึงนะครับเน้นงานมือกว่าเราจะได้แต่ละชิ้นนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับกว่าจะทำให้กลมได้เกลี้ยงได้เงาได้ก็ต้องใช้เวลาขั้นตอนในการทำนะครับแล้วก็ไปบวกกับหัวสร้อยครับที่เราแกะสลักออกมาอย่างงดงามครับท่านใดสนใจก็น่าจะเห็นในคลิปก่อนหน้าครับที่ผมได้แกะหัวสร้อยไปหัวท้าวเวสสุวรรณหัวช้างทรงเครื่องหัวพญานาคหัวพระแก่ฤาษีหัวพระพิฆเนศวรนะครับก็ต่างๆจิปาถะต่างๆที่เราจะออกแบบในการสร้างวัตถุมงคลครับเพื่อให้ทุกท่านได้สวมใส่แล้วก็มีเครื่องประดับสวยงามเป็นงานหัตถศิลป์ครับของร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับ ครับท่านใดที่สนใจครับก็สามารถสั่งสร้อยได้ครับก็ติดตามผลงานได้ท้ายคลิปครับเบอร์การติดต่อร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับหรือร้านวันเจริญโอท็อปของดีของเมืองสี่แควนครสวรรค์นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบสำหรับนี้เราก็ขอให้ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JC ข้าววิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดติดต่อนะครับหรือคลิปต่อๆไปในการลงคลิปไว้ให้ท่านสนใจในการติดตามของเราในการจัดสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม